ใหญ่และสวยงามของอำเภอศรีบุญเรืองนะคะ ขอให้กิจกรรมดีๆแบบนี้ ขอให้ท่านนายอำเภอนะคะ และทุกภาคส่วนจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ คิดว่าอีกสองสามวันคนต้องเป็นแสนมากเลยค่ะ แล้วก็อยากแบบปีนี้ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้ววันแล้วอยากเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวที่ศรีบุญเรืองนะคะ
การแสดงดนตรีเนาะแล้วก็มีการเล่นน้ำ
ใช่ค่ะ
คนเยอะค่ะ
คนเยอะมากๆค่ะเชิญชวนนะคะ
ที่ร้านขนมข้าวม้าค่ะ
เชิญชวนนะคะศรีบุญเรืองนะคะ มีแต่ผู้หญิงสวยๆน่ารักน่ารักค่ะ
จัดงานเป็นยังไง
ภูมิใจมากค่ะ ดีใจมาก
สนุกไหม
ดีใจที่ได้เต้น ดีใจที่ได้เต้นและได้นายอำเภอสุดยอด
เออ นี่นี่นี่ปู่นี่ย่า
นี่คือมีแต่ปลาร้า
มาเที่ยวที่หาดโนนยาง
ข้าวยังไม่มาเหรอคะ
ขอประชาสัมพันธ์ว่าที่หาดโนน
นายกประสานมายังไง
เราเป็น
กินแล้วข้าวหอม กินแล้วหลงทางเข้าบ้าน
ร่วมกันถ่ายภาพ
กินแล้วกลัว
กับท่านประธาน
กลัวไม่ไปนอกบ้านกินนอกบ้านค่ะ
ใส่ เขื่อนอุบลรัตน์
ไอ้นี่ผัวหลงหรือว่าหลงเหมือนกัน มันเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าค่ะมะลิ
มะลิเอาแล้วหนึ่งศูนย์ห้าแล้วมันเป็นผัวหลงยังไง
ชื่อมันชื่อมันหอมมันหอมมันกลัวไม่ได้กินนอกบ้านค่ะ
เหรอ อ้าวมันก็คือมะลิหนึ่งศูนย์ห้า แต่เรามาเรียกเป็นผัวหลงมันคนละพันกันลูกพันเดียวกันเอาไว้ชัด เพราะไม่นั้นจะได้อธิบายได้ถ้าเราบอกว่า ข้าวผัวหลงคือมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้แล้ว มะลิแท้ไม่ใช่ผัวหลง
แต่เขาใส่ตู้เย็นมาเฉย
ไม่เลิกที่ที่กลุ่มมีปลูกข้าวหรือข้าวผัวหลงอะไรที่ว่า
ไม่มีค่ะ
อ๋อของเราเป็นปลาส้มอ้าว เราไม่ได้ต้องให้คนอื่นด้วยตลาดไม่มีปัญหานะ อ้าวอันนี้
ไปทอดเจียวใส่ไข่ก็ได้ค่ะไปนึ่งก็ได้ค่ะ ได้ทุกอย่าง
สมาชิกมีกี่คนที่
สมาชิกมียี่สิบคนค่ะ
ตลาดมีปัญหา
ตลาดไม่มีปัญหาค่ะแต่ว่าบางทีปลามันก็ไม่มีที่ตามที่เราต้องการค่ะ บางทีมันก็ขาด
ปลาไปซื้อมาจากไหน
จากไทยค่ะ
ตลาดไทย
เพราะว่าบ้านเรามันไม่มี
ไม่มีไม่มี
ตลาด
ไม่พอหรือว่ามันเลี้ยงไม่โตคัดไซส์ไม่ได้แปดคนเอาเข้าบัญชีไว้เลยท่านรองเดี๋ยวมาช่วยกันนะอยากแปรรูปเป็นอะไรบ้างตอนนี้ที่ผมทำอะไรแล้วบ้าง อ๋อเป็นปลาส้ม ถามเรื่องข้าวเหนียวเป็นปลาส้ม
กำลังเที่ยวค่ะ
ข้าวมีตลอดไหม
ขายหมดไหมขายขายไหม
เที่ยวเที่ยวกับอัน
มารวมกันนี่แหละ
เป็นของดีทั้งหมดเป็นของดีทั้งหมด
ครับวันนี้นะครับผมนายสุรศักดิ์ อักษรกุลนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู สงกรานต์วิถีไทยปลอดภัย ไม่มีเหล้านะครับไม่มีแอลกอฮอล์นะครับซึ่งทางสสสนะครับก็ได้สนับสนุนได้รณรงค์เพื่อให้เทศกาลนี้เป็นเทศกาลแห่งความสุขของพี่น้องคนไทยนะครับไม่มีบุหรี่ไม่มีสุรานะครับปลอดแอลกอฮอล์และก็รวมไปถึงบุหรี่ด้วยนะครับและก็บุหรี่ไฟฟ้าซึ่งเป็นปัญหาอยู่นะครับวันเทศกาลนี้เราก็มารณรงค์กันเพื่อไม่อยากให้คนเมาแล้วขับนะครับดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งจังหวัดหนองบัวลำภูเรามีมาตรการเข้มข้นนะครับทั้งในเรื่องของการตั้งด่านการตรวจอะไรต่างๆเพราะเราอยากจะให้ทุกคนกลับมาบ้านและมีความสุขนะครับเพราะว่าเทศกาลสงกรานต์คือเป็นเทศกาลของวันครอบครัวและก็เป็นเทศกาลของวันผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นเป็นวันดีๆตามประเพณีของเราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขและก็เดินทางก็เลี้ยงได้ตัวเท่านี้ซื้อไหม
ซื้อค่ะ
ซื้อนะ เดี๋ยวจะไปหา
พระวอพระตาพร้อมใจกัน จะลองสืบมาบอกเคยลืมดอกนะอันนี้ของของเก่า สิบสามเมษาวันมหาสงกรานต์สนุกสนานม่วนกันวันเนา เมืองน่าอยู่หนองบัวลำพูบ้านเฮา บ่น้อยนายังม่วนกันมันยาวบ่เคยลืมดอกเจ้าอันข้องเข้าสืบสานพวกหนุ่มสาวพากันสนุกสนานรำวง รำวงสงกรานต์เดือนห้ารำวงสงกรานต์เดือนห้ามาเรามาฉันมารำวงอยากมวนออกมาโค้งอยากมวนออกมาโค้งเรามารำวงสงกรานต์บ้านเฮาเรามารำวงสงกรานต์บ้าน เฮา หนุ่มอำเภอเมืองสาวสีบุญเรืองควงแขน
หนุ่มนนสังควงแฟนสาวหน้ากลางออกมายาว
ส่วนน้องลาสาวนาวังผู้แก้มขาวเพื่อนนั่นควงผู้บ่าวเมืองสุวรรณคูหามามวนคักแทว่ามหาสงกรานต์บ้านเฮามวนคักคักแล้วนอเจ้าไปแห่ทรงน้ำพระบางคูสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนองบัวลำพูอยู่ที่วัดมหาชัยหนองบัวลำพู หนองบัวลำพูมาแห่ทรงน้ำพระบางคูกว่าสองร้อยปีพี่น้อง เฮา
ให้ชุ่มให้เย็นให้เป็นมงคลให้หายเจ็บหายจนหายทุกข์หายเศร้า
สงกรานต์ผ่านแล้วให้คลาดแคล้วบางเบาหนองบัวลำพูบ้านเฮาให้สดใสชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโย